โอ้มาแล้วครับผมช่วงที่2กับ CoolTube โชว์มันเจ๋งนะฮะวันนี้ครับฉายเดี่ยวแอบน้องโบกี้มาที่นี่เลยฮะ Flow House นะฮะเป็นกีฬาในร่มแบบ Extreme นั่นเองแต่จะเป็นกีฬาในร่มประเภทไหนของ Extreme นะครับเดี๋ยวตามซีเข้ามาดูข้างในที่แน่ๆวันนี้แขกรับเชิญของเรารออยู่แล้วและเขาเทพมากๆไม่อยากจะบอกนะฮะเทพยังไงตามไปดูข้างในกันเลยครับ
Leave the past behind. Just walk away. When it's over and the heart breaks and the cracks begin to show. And the cracks begin to show. Leave the past behind. Just walk away. When it's over and the heart breaks and the cracks begin to show.
เข้าสู่ช่วงที่ 2 กับรายการ CoolTube โชว์มันเจ๋งนะครับวันนี้ซีทิ้งน้องโบกี้ไว้ที่สตูดิโอเพราะว่าวันนี้นะครับเรายกกองถ่ายกันนะฮะมาที่ Flow House สุขุมวิทที่นี่นะครับเป็นกีฬาในร่มนะฮะที่เรียกได้ว่าเป็นแบบ Extreme นั่นเองนะครับแต่จะเป็นกีฬาอะไรนะครับคงพูดไม่ได้มากเท่ากับคนที่รู้จริงนะครับเพราะว่าวันนี้ช่วงที่2นะครับเราจะมาคุยกับคนที่ได้แชมป์นะฮะล่าสุดกับ body board นะครับกับหนุ่มน้อยนะฮะที่อายุอยู่แค่ประมาณ 20-22 เองแต่ความสามารถเนี่ยระดับโลกเลยนะครับผมก็คือหนุ่มแบ้งค์นั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะ นะฮะพูดถึงบอดี้บอร์ดหลายคนไม่น่าจะรู้จักนะฮะปกติรู้จักแต่แค่ surfboard นะฮะ wakeboard นะครับผมแต่บอดี้บอร์ดเนี่ยมันแตกต่างยังไงจากกีฬาทั่วๆไปครับ
ครับจริงๆบอดี้บอร์ดนะครับกับ surfboard มีมาคู่กันนะครับเล่นในทะเลจริงมาก่อน
อ๋อฮะ
แต่ทีนี้ ด้วยการท่าทางในการยืนนะครับถ้าเกิด surfboard ก็คือการยืนบนบอร์ดคล้ายๆกับสเก็ตบอร์ดใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นบอดี้บอร์ดจะเป็นแบบนอนครับ
ครับ ครับผม แบบนอนนั่นเอง
ซึ่งเมืองไทยเราอาจจะไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยมีคนเล่นในเมืองไทย
ฮะ ครับผม
ครับแต่ปกติที่เล่นบอดี้บอร์ดนะครับจะเล่นในทะเลที่คลื่นสูง อย่างเช่นพวกแถวบาหลีอะไรเงี้ยครับเขาจะเล่นแบบพวก
ครับ
flowboard พวกบอดี้บอร์ดกันครับ
อ๋อ ฮะ
แต่ที่เมืองไทยก็จะมีพวกหัวหินหรือภูเก็ตนะครับที่เขาเล่นกัน
โอ้โหคือในไทยไม่ค่อยมีทะเลที่คลื่นสูง
ใช่ครับเพราะลมยังไม่แรงเท่า
แต่ก็เล่นได้บ้างใช่ไหม
แต่ก็เล่นได้บ้าง
อ่ะแต่ที่นี่เนี่ยนะฮะ Flow House เล่นได้เลยคือคลื่น
เล่นได้เลยครับ
ที่เป็นคลื่นเทียม
ครับคือผมขอกล่าวก็
นะฮะ
เริ่มต้นกันนะครับแต่ก่อนนะคือการเล่นเซิร์ฟมีมาสมัยตั้งแต่
ครับ
20 ปีที่แล้วแล้วล่ะครับแต่ทีเนี้ยมีวันหนึ่งก็มีคุณจอห์นล็อกฟอร์ดนะครับคือเขานึกขึ้นว่าทำไมเราต้องไปรอคลื่นขึ้นทำไมเราต้องรอทำอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยประดิษฐ์เครื่องขึ้นมาเครื่องหนึ่งเรียกว่า
ครับ อ่าฮะ ครับ
flowraider ครับ
อ๋อฮะ
ซึ่ง flowraider นี่แบ่งเป็น 2 ประเภทมี flowraider ที่เป็นแบบนี้นะครับก็คือเป็นคลื่นธรรมดาตรงกับอีกแบบหนึ่งก็คือคลื่นที่มีเป็นคลื่นลงมาเลยครับ
ครับ อ๋อ อ๋อครับ
หรือเขาเรียกว่า barrel นั่นเองครับซึ่งในไทยมีเป็นที่แรกนะครับที่มี flowraider ที่นี่
ที่นี่เลยที่แรก
ใช่ครับ
โอ้โห นะฮะใครที่บอกว่าอยากเล่นอยากลองนะครับกับกีฬาบอดี้บอร์ดก็ลองมาเล่นที่นี่ได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะมาถามแบ้งค์กันดีกว่า จุดเริ่มต้นของการสนใจที่จะเล่นกีฬาประเภท extreme หรือบอดี้บอร์ดเนี่ยมันจะมีจุดเริ่มต้นตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นอายุเท่าไหร่ครับเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วผมมีโอกาสได้ไปแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศมาครับที่อเมริกา
อ๋อ ครับ
คือต้นฉบับของเครื่องผลิต flowraider เลยทีนี้ก็ได้ลองไปเล่นดูครับ
ครับ
ทีนี้ก็สนใจว่าเอ้ยครั้งหนึ่งเราจะรู้สึกยังไงนะถ้าเราไปอยู่บนคลื่น
เออ
มันท้าทายนะมันมีโหเลี้ยวได้เหมือนเราบินได้เลยครับ
โอ้โห
นะครับก็ลองเล่นดูพอกลับมาไทยก็เลยสนใจก็เข้ามาเล่นเพราะว่าที่นี่เพิ่งเปิดตัววันที่
ครับ
1
คู่ที่หนึ่งเดือนนี้
ใช่ เดือนกันยายนครับ
เดือนกันยายนใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ครับก็สนใจก็เข้ามา เล่นโดยตลอดเลยครับ
อ๋อครับก็คือพอเริ่มฝึกมาก็คือ2 ปีที่ผ่านมา
2 ปีคือได้เล่นมานิดๆหน่อยๆ
ได้เล่นมานิดนึงนิดหน่อยใช่ไหมฮะแล้วเริ่มแข่งเนี่ยนะฮะประมาณปีไหนครับ
ปีนี้เป็นปีแรกครับที่เริ่มเข้าแข่งขันเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มีในไทย
โอ้โห คือเอาง่ายๆว่าใช้เวลาในการเล่นประมาณปีกว่า
ประมาณ2 เดือนครับ
ประมาณ2 เดือน
ครับ
คือพอเราเริ่มเล่นปุ๊บรู้สึกชอบเลย
รู้สึกชอบเลย
ชอบเสร็จปุ๊บเราแข่งเลยนะฮะ
ตอนแรกก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเราจะทำได้ขนาดไหนแต่ผมก็
อ่า
เอาสักครั้งหนึ่งในชีวิตเราลองเล่นดูครับแล้วก็กีฬาตัวนี้เป็นกีฬาใหม่ของประเทศไทยด้วย
อ๋อ เออนะฮะพอเราไปแข่งปุ๊บ
แล้ว
เราส่งตัวเองไปแข่งหรือว่ามีคนส่งเราไปแข่งครับ
ตอนแรกผมได้ข่าวมาครับมีข่าวโปสเตอร์ติดผมก็สนใจแล้วครับว่าเพราะว่าเราเล่นอยู่เอ้ยถ้าเราเล่นอยู่อ่ะเราก็จะไม่ได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นแต่ถ้าเราเข้าร่วมแข่งขันเราก็จะได้เรียนรู้
อ๋อ ครับ อืม ฮะ
trick หรืออะไรจากผู้แข่งขันมากขึ้นครับ
ครับ
แล้วถ้ายิ่งเรามีโอกาสชนะไปต่อต่างประเทศหรือว่า มีหมายถึงว่ามีผู้เข้าร่วมที่มาจากต่างประเทศเขาก็จะได้แบบแชร์ประสบการณ์ร่วมกันครับ
อ๋อนะฮะพอเราเห็นโครงการประกวดเนี่ยโครงการแข่งกีฬา extreme ประเภทบอดี้บอร์ดปุ๊บเนี่ย
ครับ
เราสมัครเสร็จปุ๊บตอนนั้นมีกี่ชาติที่เข้าร่วมในโครงการนี้
มีกี่ชาติเหรอครับผมไม่มั่นใจว่ามีกี่ชาติครับแต่คือส่วนมากก็เป็นคนไทยและก็เป็นฝรั่งครับที่อยู่ในกรุงเทพครับ
อ๋ อ ก็คือไปแข่งกันที่สิงคโปร์ป่ะฮะหรือว่าอันนี้คือโครงการแรกที่ไทยอ๋อที่ไทยก่อน
อ๋อคือตอนแรกแข่งที่ไทยก่อนใช่ครับที่ไทย พอแข่ง final ที่ไทยเสร็จปุ๊บส่ง final ที่สิงคโปร์ซึ่งสิงคโปร์รวมมาจากมาเล
อ๋อ
อินเดียอินโดนีเซียครับแล้วก็ญี่ปุ่นเกาหลี
ครับ
แล้วก็
มีไทย
นั่นแหละครับไทยครับทั้งหมด 6ประเทศครับ
นะฮะ โอ้โหก็คือแข่งที่นี่ก่อนตอนที่แข่งที่นี่เนี่ยแบงค์ได้แชมป์ลำดับที่เท่าไหร่
ใช่ครับ ได้ที่หนึ่ง bodyboard four bodyboard ครับ
โอ้โห คุณผู้ชมน้องๆคือเล่นมีแค่2 เดือนเท่านั้นนะฮะเห็นโปสเตอร์เข้าแข่งขันได้แชมป์เลย
ครับ
แล้วก็ส่งไป final ที่สิงคโปร์
สิงคโปร์ครับ
กับงานที่ชื่อว่าอะไรครับ
Pro Tour Bangkok ครับเออขอโทษครับ Flow House Pro Tour Asia ครับ
อ๋อ นะฮะพอเราเข้าไปแข่งขันปุ๊บกดดันไหมพอเราเป็นสนามแรกที่แบบว่าอินเตอร์ขนาดนี้
ไปครั้งแรกกดดันไหมก็กดดันครับแต่พอเราถึงเข้าไปแข่งจริงทุกคนไม่ได้เข้ามาแข่งขันกันครับทุกคนเข้ามาสอนมาสนุกร่วมกัน
ครับ ครับ อ๋อมาสนุกร่วมกัน
มันจึงทำให้ผมว่ามั่นใจว่าเราเล่นมาแค่2 เดือน
โอ
แต่เราสามารถแบบเรียนรู้
้
trick อะไรมากมายจากเขาได้อะไรเงี้ยครับคือพอไปทุกมันก็จะมีการแลกเปลี่ยนมีการสอนมีการถ่ายทอดกันแล้วก็
ครับ
นัดเจอกันครั้งหน้าหวังว่าจะเจอกันอีกรอบหนึ่งในงานแข่งขันนี้อะไรเงี้ยครับ
ก็คือได้มิตรภาพได้เพื่อนด้วยใช่ไหมฮะพอเราไปแข่งปุ๊บคาดหวังไหมกับการแข่งขันในครั้งนั้น
ใช่ครับ ครั้งแรกนะที่ไปถึง
ครับ
ตอนที่ว่าวันแรกที่ไปถึงเขาก็ให้ซ้อมใช่ไหมครับผมก็เดินไปเลยพี่เคฮานาจากไทยแลนด์ขึ้นซ้อมคนแรกผมก็ช็อก
เอา
เออทำยังไง
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยครับพอถึงเวลาจริงมีเพื่อนก็หลายๆคนเดินมาปลอบกันครับ
ครับ
เดินมา ถ้าแบบผมก็คิดในใจเหมือนกันว่าถ้าเรามาแข่ง เราก็ไม่ได้อะไรกลับไปทุกวันนี้เราก็จะเหมือนไม่ได้ต่อเติมอะไรแต่ถ้าเกิดเรามาเพื่อมาเรียนรู้อะมาเพื่อความสนุกเราก็จะได้อะไรกลับไปเยอะแยะครับ
อืม ครับ อ๋อ
ก็เลยใช้คตินั้นก็ได้อะไรกลับไปเยอะแยะเหมือนกันนะครับ
แล้วตอนที่แข่ง เรารู้สึกว่าตอนที่แข่งแล้วอะไรที่มันเป็นจุดเด่นที่ทำให้เราได้แชมป์มา
อะไรที่เป็นจุดเด่นเหรอครับ
ครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นความ คล่องตัวความสบายในการเล่นครับเล่นแล้ว aggressive เล่นแล้วรุนแรงแบบน้ำสาดอะไรเงี้ยครับมันเป็นค้วามสุขอย่างหนึ่งที่ว่า
โอ ครับ
คนหนึ่งเล่น flow แล้วจะผมว่าหลายๆคนถ้าเกิดได้เคยได้มาที่ Flow House Bangkok นะครับก็จะ น่าจะติดกันเลยเรียกว่าเป็นกีฬาที่เสพติดได้เลยครับ